สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ ผมจะมาเล่น Fc Mobile นะครับ ลงในช่องคลึงลูกหนังนะครับ ตั้งแต่แรกเลเวลหนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ศูนย์เลย ตั้งแต่คือแบบ เล่นไปเรื่อยๆเลยครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ อย่างแรกก็คือเขาจะให้เรามาเล่นโหมดแบบ Kick Off ก่อนนะครับ ก็คือฝึกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกด ข้ามจบจบนะครับ ก็อย่างแรกเขาจะให้เราเลือกทีม ซึ่ง ผมจะเลือกแมนยูเพราะว่าเจ้าของช่องลูกหนัง พ่อผมเชียร์แมนยูครับ เลยเลือกแมนยูเลย เป็นไง แล้วก็ ตั้งชื่อผู้เล่น ผมจะตั้งว่า เห็นเลยนะครับ แล้วเขาก็จะให้เรารับเป็นตัวละคร นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็ได้มาแบบนี้ ทุกตัวเลยนะ พอเสร็จแล้วเขาก็ได้ให้เรากลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็ สร้างทีม นะครับ ก็ตัวสำรองของเราก็เอามาใส่ได้นะ นะก็แนะนำต่างๆ สร้างอัตโนมัติก็จะเป็นการเพิ่มนักเตะในตัว ก็ไปเล่นโหมด Kick Off กัน ก็จะมีแจกด้วยนะ แต่เราต้องเล่นก่อนนะครับ มาครับ ผมปักบุกนะ ไป มาแรชฟอร์ดกระโชกไป กระชากหนีซิโร่โอ้ย กระตุกกระตุกหน่อยเปิดไปตรงนี้ เขาไม่ ไม่ได้ครับตรงนี้มาบูโน่เฟรเดสตรงช่องไปครับ มาแรชฟอร์ดแรชฟอร์ดโยกแรชฟอร์ดโยกแล้วจบก็โอ้เรียบร้อยครับ ไปตรงนี้บูโน่เฟรเดสมาแรชฟอร์ดครับทะลุช่องให้ให้ให้โอ้ ยิงกันนะครับแต่ในมันสองศูนย์ได้ครับมันเป็นแค่แข่งแบบพื้นฐานเล่นเล่นฝึกเฉยมันก็จะง่ายแค่มันจะประกอบไม่ได้แรชฟอร์ดผมใช้นี่อืม ตอนนี้แรชฟอร์ดโดนยิงตัวไปที่ตั้งไม่ได้ครับ แต่ในเกมยังแมนยูยัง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 ตอนนี้ ไปบูโน่เฟรเดสไปเห็นแล้วไปเลยครับกาโชกาโชยิง โอ้ไม่เข้าได้ไง หมุนต่อมาตรงนี้บูโน่แรชฟอร์ดกาโชปั่นเรียบร้อยครับโอ้ย เอาเลยครับต่อเลย ไปต่อ ผู้ชมครับแรชฟอร์ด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 ตอนนี้แล้วแรชฟอร์ดโอเคครับได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ก็จบเกมแล้วโอเคครับจบเราตกแมนซิตี้ไปห้าศูนย์ แชมเปี้ยนลีก โอ้ชีวิตจริงไม่ได้ชีวิตจริงตอนนี้หนีตกชั้นก็สู้กันอยู่ ไม่ได้เกม โอเคพอเสร็จแล้ว นะครับก็เราก็ได้ห้าร้อยเพชรมา เผื่อไปสุ่ม skin ได้ครับแล้วเขาก็จะให้เราเลือกเป็นสามตัวนี้ จริงๆเราจะได้ทั้งสามตัวนะถ้าเกิดเราทำภารกิจ ผมจะเลือกเป็นจูดเบลลิงแฮมครับเพราะว่าน่าจะดูดูแลสุด ดูดูแบบใช้งาน ได้ดีสุดนะ โอเค นะครับก็ ภารกิจต่างๆที่เขาก็ให้เราทำ นะครับนี่ก็เป็นตัวฟรีสองร้อยเพชร สามตัวนี้ครับซึ่งมันจะได้ทั้งสามตัวเลยใช่ไหม หรือสุ่มผมก็ไม่รู้สามตัวเลยครับ โอเคก็เป็นตัวอะไรบ้างผมลืมดู ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ได้มาสองร้อยเพชรอีกครับ โอ้โหภารกิจ รับยาวๆครับ รับไปเลย Kick off ก็จะมีต่างๆครับ นี่เขาก็สอนเราก่อนนะ นะครับ ก็นี่ โอ้โห มีแจก มีแจกรัวๆครับ มีเป็น หนึ่งพันเพชรกับมาร์เคสองตัวครับ แล้วก็ สามพันห้าร้อยเพชรกับมาร์เคสองตัว โอ้โห ดีมากครับ ตั๋วนักเตะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ ห้าพันเพชรครับ แล้วก็รับอีกสองร้อยเพชรตรงนี้ ตรงนี้คือรางวัลเยอะสุด แล้วก็แจกมาร์เคอีกตัว สุดๆ สุดๆครับ ได้นักเตะมา เดี๋ยวจะลองกดสร้างอัตโนมัติเลย ปึ๊บ โอ้โห มาร์เค แป๊บหนึ่ง มาร์เคไม่ได้ มี เรามีมาร์เคห้าตัวนะครับ ก็จะใส่เป็นตัวอื่นก่อน นี่ก็นักเตะที่ดีสุดที่เรามีตอนนี้ ตอนนี้เรามีอยู่ ห้าพันหกร้อย เพชรนะครับ รับ quest ก่อนนะ นี่เลเวลก็ up เลย คือมันแจกเยอะมาก แจกของเยอะมาก ก็ตอนนี้มีอยู่ หกพันสองร้อย เพชร นี่เราควรสร้างลีก จริงๆผมว่าควรสร้างลีก แต่ว่า หรือจะสุ่ม มันมีตู้ใหม่ด้วยนะ เนี่ย ควรสุ่ม ดีไหมตู้ไหน นะครับ ควรสุ่มตู้นี้ หรือตู้เก่า <laughs> ไปหวังตู้เก่าซะด้วยนะครับ โอ้ ตู้เก่า ตู้ใหม่นะครับ ตู้ใหม่ น่าสนใจผมสนตู้ใหม่ว่ะ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ก็ต้องลอง เอาเลย ดีไหม โอ้โห เพิ่งเห็น โอ้โห แจก เดี๋ยวค่อยมารับ แจกเยอะมาก นะ แจกเยอะมากๆ เอ็นดิกสิบห้าบาท น่าสนใจ อ่ะ เม็ดแดงด้วย มา สักหนึ่ง สักหนึ่งมา ขายไม่ได้ แต่มันดีไง มันเพิ่ม โอ วี อาร์ ของเราได้ สามพันเพชรไปสักหนึ่ง ไป ไปครับ จะได้ ใคร แสงเดียวเลย แสงเดียวเลย ไปครับ เฮ้ย เป็นแบบนี้ เออ แค่ทีมชาติผมก็ไม่รู้จักแล้ว แปลกๆแล้ว เฮ้ย ดีอยู่นะ ร้อยหนึ่งถึงร้อยเจ็ด ผมได้ร้อยห้า มันดีไหมวะ ตัวเนี้ย เฮ้ย ใช้ได้ไหม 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 อืม ได้อยู่นะตัวนี้นะครับร้อย โอ วี อาร์ ร้อยห้า เพิ่ม โอ วี อาร์ ของเราได้นะครับ ก็ แล้วก็ตอนนี้ผมเหลืออยู่ สามพันสองร้อย ผมจะไปซื้อ
ไปเอาตรงลีกผมจะไปสร้างลีกดีกว่าครับเราต้องเลือกโลโก้ก่อน โลโก้ก็อันนี้แล้วกันแล้วก็ตั้งชื่อลีกครับว่า คลึงลูกหนังเป็นไงสุดจัด ทีมเหย้าคำว่าทีมเหย้าเราก็ต้องใช้เลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างสร้างอาทิตย์สร้างแล้วนะมันได้เยอะนะสร้างมันได้รางวัลเยอะ ยังมาแจกตัวแรกเลยร้อยหนึ่งร้อยห้าเป็นล้านหิมะ ก็ก็จะมีแจกเต็มไปหมดอันนี้ก็แนะนำนี่นะโอ้ยไม่แนะนำเลยพี่ ก็มันน่าจะไปมาเลยตรงนี้ก็เลย ไม่ต้องรอแสงไม่ต้องรอแสงครับไม่ต้องรอแสงกดเลย เฮ้ยอาเจน แอล บี โอ้โหเราได้ตำแหน่ง ร้อยหนึ่งได้อยู่ตอนนี้เราได้ตำแหน่ง แอล บี อาร์ บี ทั้งคู่เลย อาร์ บี ครับตรงนี้สองตัว
จุ่มของรับของไปทั้งหมดนะครับ ก็ขอจบ อี พี หนึ่งไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวรอ อี พี สองเดี๋ยวผมมาทำต่อพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย